Good morning on Wednesday. สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับ Kru Fern นะคะในคาบที่ 3 นะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ Fun with Word 2 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในการเรียนรู้นะคะ ของวันนี้ Kru Fern จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการใช้ a และ an นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆได้ลงมือฝึกทำกันด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ a และ an ไปแล้วนะคะอ่ะเด็กๆตั้งใจดูนะคะสำหรับการใช้ a กับ an นะคะ ตรงนี้ a กับ an นะคะจะใช้นำหน้านะคะคำนามนะคะที่เป็นคนสัตว์สิ่งของนะคะที่มีแค่อันเดียวสิ่งเดียวนะคะ ซึ่ง a กับ an นะคะก็จะมีหลักในการใช้นะคะก็คือ การใช้ an นะคะ เราจะใช้นำหน้าคำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ a e i o u นะคะ หากมี a e I o u นะคะ อยู่ด้านหน้าคำศัพท์ เราก็จะใช้ an นำหน้านะคะ อย่างเช่นคำว่า apple นะคะ เราก็จะใช้เป็น an apple การใช้ a นะคะ จะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะในภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไม่ใช่ a e I o u นะคะ อย่างเช่น a book นะคะ b จะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ a นะคะนำหน้าคำนามตรงนี้นะคะ a e I o u apple ขึ้นต้นด้วยตัว a จะต้องเติม an นะคะลงไปต่อไป ice cream a e I o u นะคะ เติม an ลงไปขึ้นต้นด้วยตัว I umbrella นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว U ก็ใช้ an เหมือนกันนะคะ pencil นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว P ตรงนี้ใช้ a นะคะ เพราะว่าเป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ a chair นะคะ ตรงนี้ก็ใช้ a นะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัว C เป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า a กับ an เรามีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการใช้ a หรือ an นะคะสองคำนี้นะคะ จะใช้นำหน้าคำศัพท์นะคะคำนามที่เป็นคนสัตว์สิ่งของนะคะที่มีแค่อันเดียวหรือว่าสิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วหลักในการใช้ของ an นะคะ an จะใช้นำหน้านะคะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งสระในภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะคะ ก็คือ a e I o U นะคะ แต่ถ้าเป็น a นะคะ ก็จะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นคนสัตว์สิ่งของที่มีอันเดียวสิ่งเดียวเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้นะคะนำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะที่ไม่ใช่ a e I O U นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Kru Fern มีกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆทำซึ่งแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะจะให้นักเรียนนำ a หรือว่า an นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง a ก็บอกแล้วนะคะว่าจะใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ an นะคะจะใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ 5 ตัวก็คือ a e I O U นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ หรือสมุดวิชา Fun with Words นะคะที่นักเรียนใช้อยู่นะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพแต่ละข้อนะคะ ลงไปในสมุดด้วยพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ Kru Fern ก็จะเก็บคะแนนด้วยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ข้อนะคะ Kru Fern ให้เด็กๆไปเลยนะคะ 10 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ดูให้ดีนะคะว่าคำศัพท์ที่คุณครูให้นักเรียนทำนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ หรือสระถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ก็จะใช้ a นำหน้า แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะใช้ an นำหน้านะคะเด็กๆเด็กๆลงมือทำงานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชา Fun with Word นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้ และทำแบบฝึกหัดไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Kru Fern ในคาบถัดไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ